สวัสดีครับ Kryptomon Trainer ทุกคน ตอนนี้ก็เป็นวันที่ 28 พฤษภาคมแล้วครับ ก็ใกล้จะจบเดือนพฤษภาแล้วตื่นเต้นมาก แต่เขาบอกว่าการนับคะแนนบน leaderboard เนี่ยนะครับ มันจะนับไปถึงตรงช่วงปลายปลายเดือนมิถุนายนนะครับ เดี๋ยวเขาจะประกาศวันที่แน่นอนอีกทีหนึ่ง แต่ว่าเมื่อวานครับทางเพจของ Kryptomon NFT เนี่ยเขาเพิ่งได้ปล่อยข้อมูลบางส่วน ซึ่งเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากครับ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ Phase 1ครับผม แล้วก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการฟักไข่ ข้อมูลเกี่ยวกับการดูแล kryptomon ของคุณ การ train kryptomon ของคุณ รวมไปถึงการผสมพันธุ์ครับ แล้วก็การ stake เคมอนนะครับ ซึ่งเป็นสกุลเงินในเกม kryptomon ครับ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ Phase 1 Phase 1เนี่ยก็จะถูกปล่อยมาใน quarter 3นะครับ เขาก็ยังไม่ได้ประกาศวันที่แน่นอนนะครับ ว่าจะปล่อยมาวันที่เท่าไหร่ครับผม แต่ว่าที่น่าสนใจเนี่ยครับผม เขาบอกว่า Phase 1เนี่ยการที่จะฟักไข่มันจะมีการฟักไข่ตัว kryptomon ของเราใช่ไหมครับ มันจะไม่ใช่ว่าต่างคนต่างฟักนะครับ มันจะเป็นมีการนับถอยหลัง มีการนาฬิกาเขาดาวครับ แล้วก็ทุกๆคนเนี่ยก็จะได้ฟักไข่พร้อมกัน แล้วก็จะได้เห็น kryptomon ของคุณครั้งแรกพร้อมๆกันครับผมใน quarter 3นะ พอเริ่มฟักไข่นะครับ คุณก็ต้องเริ่มการดูแลไข่ของคุณเลยทันทีทันใดใช่ไหมครับ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับประเภทของตัว kryptomon ของคุณที่คุณได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็จะต้องเรียนรู้นะครับว่า kryptomon ของคุณเนี่ยชอบหรือว่าไม่ชอบอะไร แล้วก็ต้องการการใส่ใจมากน้อยแค่ไหนบ่อยแค่ไหนครับผม ก็เหมือนกับเนี่ยครับ just like a real pet ก็เหมือนกับสัตว์เลี้ยงในชีวิตประจำวันของเราจริงๆเนี่ยแหละครับบางตัวเนี่ยก็ต้องการการให้อาหารที่แบบบ่อย บางตัวก็ขี้เกียจบ้างครับผม ถ้าเกิดที่ตัวที่ขี้เกียจเนี่ยบางทีเราจะแบบไปบังคับให้มันออกกำลังกายบ่อยๆ train มันบ่อยๆอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะไม่ใช่แนวทางที่ถูกต้องสักเท่าไหร่ครับ ก็ต้อง train ตัว kryptomon ของคุณเนี่ยให้เหมาะกับประเภทแล้วก็ลักษณะนิสัยของมันด้วยครับเนี่ยครับเขาพยายามจะทำให้ทุกคนเนี่ยเล่นเกมเนี้ยได้อย่างแบบเท่าเทียมนะครับ ตัวฟังก์ชันที่ผมบอกคราวที่แล้วเนี่ยตัว Cuddle เนี่ยกับตัว Feed เนี่ยก็คือการให้อาหารกับการดูแล kryptomon ของคุณเนี่ยครับจะไม่มีการคิดค่าใช้จ่ายนะครับ ฟังก์ชันพวกนี้จะใช้การได้ฟรีแน่นอนครับผม แล้วก็หลังจากที่เขาได้อ่านพวก feedback ใน Telegram หรือว่าอะไรพวกนี้ครับ เขาก็ตัดสินใจครับทาง Developer ตัดสินใจที่จะเอาฟังก์ชันในการ ตายครับ kryptomon ของคุณเนี่ยต่อจากนี้ครับจะไม่มีการตายแน่นอนครับ แต่ว่าเขาจะเอาฟังก์ชัน Frozen เนี่ยเข้ามาแทนครับ คือการแช่แข็งครับ ผมเดาว่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูแล kryptomon ของเราได้ไม่ดีพอเนี่ย มัน kryptomon ของเราเนี่ยก็จะถูกแช่แข็ง แล้วเราก็จะต้องใช้ตัว เคมอนเนี่ยครับ ตัวเงินสกุลเงินในเกมนะครับ เพื่อทำการเหมือน unfreeze มันอะแบบ ต่อไปเป็นเรื่องของการฝึก kryptomon ของคุณครับ ตัว stat ตัวค่าต่างๆของ kryptomon ของคุณเนี่ยครับ จะสามารถเพิ่มขึ้นได้ครับ โดยการฝึกฝนที่เพียงพอ แต่ว่ามันก็มีข้อแม้อยู่นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ความแข็งแกร่งของ kryptomon ของคุณเนี่ยครับ มันจะถูกกำหนดโดยยีน แล้ว ลองนึกภาพนะครับ ถ้าเกิดว่า kryptomon ของคุณเนี่ยที่มีพลังโจมตีอยู่ 30 ใช่ไหมครับ ยังไงยังไงก็จะทำความเสียหายทำ damage ได้น้อยกว่า kryptomon อีกตัวที่มีพลัง Attack อยู่ที่ 50 นะครับ ถ้าเกิดว่าทั้ง 2 ตัวเนี้ยถูกฝึกฝน ไปจนถึงแบบจุดสูงสุดของมันนะครับ คือถูกเลี้ยงดูมาอย่างดีเหมือนกัน ยังไงยังไง คนที่มีพลัง Attack มากกว่าก็จะโจมตีแรงกว่าครับ แต่ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าคนที่ตัวที่ Attack แรงกว่า แต่ว่าถูกเลี้ยงดูได้แบบไม่เหมาะสมก็มีโอกาสครับที่จะทำการโจมตีหรือว่า มีความสามารถน้อยกว่าตัว 30 ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับน่าสนใจมาก เขาบอกว่า introducing the concept of regression ก็คือการเสื่อมสภาพครับเหมือนกับ ในชีวิตจริงของเราเนี่ยครับสมมติถ้าเกิดว่าเราแบบออกกำลังกายเราไปจิมตลอดเลยใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าวันวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราหยุดไปแล้วเราแบบไม่ได้ออกกำลังกายเลยอะแล้วแบบพักมันไปนานเกินไปอะครับตัวกล้ามเนื้อของคุณเนี่ยมันก็จะ แบบอ่อนแรงไม่ใช่อ่อนแรงลงดิก็จะแบบ เสื่อมสภาพลงอะก็ไม่ได้แบบฟิตไม่ได้แบบเต็มร้อยเหมือนกับแบบคนที่ไปทุกวันอย่างนี้ใช่ไหมครับเขาก็ใช้คอนเซปต์เนี้ยมาให้อยู่ในโลกของ kryptomon ด้วยนะครับตัว stat เนี่ยที่เราได้จากการฝึกฝนเนี่ยก็จะสามารถแบบถดถอยได้ครับหรือว่าอาจจะหายไปได้ครับถ้าเกิดว่าเราไม่ฝึก kryptomon ของคุณเนี่ยแบบสม่ำเสมอแต่อย่างไรก็ตามนะครับเขาบอกว่าตัว stat ของคุณเนี่ยจะไม่ ลงไป ลดค่าลงไปต่ำกว่าค่าเริ่มต้นแน่นอนท้ายสุดนะครับ Social Stat พวกค่าแบบ Instinct คือสัญชาตญาณหรือว่า Smartness เนี่ยนะครับก็จะทำให้ ประสิทธิภาพในการฝึกฝนของคุณนะครับของตัว kryptomon คุณเนี่ยครับดียิ่งขึ้นในขณะเดียวกันค่าอย่างเช่นพวก Craziness หรือว่า Ego เนี่ยก็จะ ลดทอนประสิทธิภาพในการฝึกครับเนี่ยครับเขาบอกว่า this once again mirrors real life ก็คือมันสะท้อนมาจากชีวิตจริงเหมือนกันครับผมมองว่าเขาพยายามจะทำตัว kryptomon เนี่ยให้เหมือนกับแบบชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถ้าเกิดคนที่มันมีอีโก้มากครับเขาก็จะแบบดูถูกคู่ต่อสู้ แล้วก็ เราก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยไม่ต้องฝึกก็ได้เดี๋ยวไงก็ชนะเพราะว่ากูเก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่แบบในความเป็นจริงอันนั้นมันคือแบบตัวถ่วงความเจริญตัวถ่วงความเก่งครับผม breeding การผสมพันธุ์ วิธีเดียวที่จะได้ kryptomon มานะครับสำหรับคนที่ไม่มีไข่ตั้งแต่แรกนะครับ ก็คือการ ซื้อจากเทรนเนอร์คนอื่น หรือว่าผสมพันธุ์ครับ แล้วก็เขาก็ค่อนข้างจะติดตามตัว Telegram อะไรพวกนี้อยู่เหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าเนี่ยครับ we have already started seeing someone eagle's eye trainer on Discord ask a very good question: how would you breed Kryptomon at the start if anyone only has one? เอาแล้วเราจะผสมพันธุ์ยังไงล่ะ ถ้าเกิดว่าทุกๆคนมีไข่แค่ใบเดียว คำตอบก็คือ ใช่ครับ เราต้องผสมพันธุ์กับ Kryptomon Trainer คนอื่นครับเนี่ยครับเขาบอกว่า เราสามารถผสมพันธุ์กับ เทรนเนอร์คนอื่นได้นะครับ เดี๋ยวพอเกมเปิดขึ้นมาเขาก็จะสร้างตัว นี่นะครับ Marketplace ขึ้นมา เป็นที่ที่เทรนเนอร์ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปหา kryptomon มาผสมพันธุ์ได้ครับ และจริงๆแล้วเนี่ยตัว kryptomon เกมเนี่ยก็เป็นโซเชียลเกมพอๆกับที่เป็นเกมต่อสู้นะครับ ไม่สามารถทำอะไรทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวได้ครับ ก็อาจจะเกิดการสร้างกิลด์กันขึ้นมา หรือว่าการ start breeding company ก็อาจจะเหมือนทำ รับจ้างผสมพันธุ์ kryptomon อะไรก็ว่ากันไปครับ หรือว่าอาจจะมีการรวมกลุ่มเพื่อนเล็กๆ ขึ้นมาเพื่อเล่นด้วยกันมาผสมพันธุ์ด้วยกันอะไรอย่างนี้ครับ ยังไงก็ตามนะครับ การเล่นเกมหรือว่าทุกอย่างเนี่ยถ้าเกิดมีเพื่อนหรือว่ามีคนเล่นไปด้วยครับ มันก็จะสนุกกว่าแน่นอนอยู่แล้วครับ ต่อมาก็เป็น คำถามที่ทุกคนถามกันเยอะเหมือนกันนะครับ ใน Telegram หรือว่าทุกๆทางโซเชียลแพลตฟอร์มของเขานะครับ เขาถามว่า kryptomon เนี่ยมันจะมี limit ไหมว่าจะสามารถผสมพันธุ์ได้กี่ครั้งคำตอบก็คือไม่มีนะครับ คือเราสามารถผสมพันธุ์กี่ครั้งก็ได้นะครับ แต่ว่า มันก็จะมีคอนเซปต์อีกคอนเซปต์หนึ่งเข้ามาครับ คือ concept of age ครับ ก็คือ ในเรื่องของ อายุของตัว kryptomon ของคุณครับ kryptomon ที่อายุมากหน่อยครับ ก็จะไม่สามารถจะไม่แบบจะไม่ active จะไม่กระตือรือร้นเหมือนกับแบบพวกหนุ่มๆแน่นอนใช่ไหมครับ แล้วก็จะมี cooldown ระยะเวลาที่ต้องรอนะครับ ระหว่างการผสมพันธุ์ครับ นานกว่า kryptomon ที่หนุ่มๆครับผม ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าเกิดว่า kryptomon ของเราเนี่ยสามารถผสมพันธุ์ได้แค่ 1 ครั้งต่อปีเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ แน่นอนครับ มันก็จะเกิดการขาดแคลนใช่ไหมครับ น่าจะเกิดการ auction นี่ก็คือการ ประมูลครับ เราอาจจะ เปิดให้ประมูล เปิดให้ประมูลรอบผสมพันธุ์ของ kryptomon เราก็ได้ครับ เนี่ย in exchange for Kmon เปิดให้ประมูลกันใครให้ราคาเยอะสุดก็เดี๋ยวถึงเวลาก็จะผสมพันธุ์ด้วยครับ ฟังก์ชันสุดท้ายนะครับคือการ stake ตัว Kmon ครับก็คือการ stake เหรียญที่ใช้ในเกมเนี่ยนะครับ ฟังก์ชันนี้ก็มีไว้เพื่อไม่ให้เกมนี้มันกลายเป็น pay to win เกมครับก็คือการที่เกมที่แบบเหมือนใช้แต่เงินแบบยิ่งใส่เงินลงไปเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งชนะง่ายแค่นั้นครับ มันทำให้ เนี่ยครับคนที่มี เงินเยอะไม่ได้มีแบบโอกาสมากกว่า ผู้เล่นธรรมดาธรรมดามากจนเกินไปครับ การ stake Kmon เนี่ยก็จะสามารถทำให้เราได้รับ Kmon เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ สามารถเอาไปใช้ในส่วนอื่นของเกมได้ครับ เรายังสามารถใช้ตัว Kmon เนี่ยซื้อไอเทมที่มาใช้ในการต่อสู้ได้นะครับ อย่างเช่นพวกยาเพิ่มพลังหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะเป็นไอเทมอื่นๆ ที่ไม่ได้ใช้ในการต่อสู้อย่างเช่นพวก แคลเซียม from โปเกมอนเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันคืออะไร มันอาจจะเป็นพวกยาบำรุงตัว kryptomon ของคุณหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวข้อมูลคงมีมาเพิ่มครับ เขาบอกว่าทุกๆครั้งที่ ไอเทมเนี่ยถูกซื้อนะครับ เหรียญเคมอนเนี่ยครับก็จะถูกส่งไปที่ตัว pool ครับเนี่ยระบบเนี้ยมันทำให้ ตัวคนที่ถือเคมอนเนี่ยครับมีโอกาสเท่าๆกันที่จะสนุกกับเกมครับโดยที่ไม่ต้องแบบลงเงินมากจนเกินไปครับ ข้อมูลก็จบเพียงเท่านี้ครับสำหรับ phase 1เขาบอกว่าตัว phase 1เนี่ยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไหนวะ เนี่ยครับเขาบอกว่าตัว phase 1เนี่ยนะครับ ก็จะให้ทดลองใช้บน BSC Testnet Chain เหมือนเดิมนะครับ ในช่วงระหว่าง quarter 3ถึง quarter ในช่วงระหว่าง quarter 2ถึง quarter 3นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะได้ทดลองใช้กันก่อนที่มันจะเปิดจริงเหมือนกับระบบรับไข่ที่เราเล่นกันอยู่ตอนนี้เนี่ยแหละครับ ถ้าเกิดว่ามันเริ่มมาให้ใช้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมก็จะมาลองเล่นครับ แล้วก็เอามาแชร์กับเพื่อนๆกันครับผม สุดท้ายแล้วคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ลุ้นอันดับอยู่บน leaderboard นะครับ ก็สู้ๆครับ ส่วนตัวผมเองนี่ลุ้นแค่ Gen 1 ก็จะไม่ไหวแล้วครับโหแข่งกันแบบดูเดือดแล้วก็หนักหน่วงมากครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ Kryptomon Trainer ทุกคน บ๊ายบาย
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel.